สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องยายหมีชวนกินข้าว ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหมีได้เป็นนึ่งปลาค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งปลาข่อค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้แจ่วมาจ้ำนำค่ะพี่น้องค่ะ ผักมื้อนี้ส่วนมากจะเป็นผักผักลวกค่ะพี่น้อง ยายหมีเอาผักลวกลงค่ะพี่น้อง ก็สิมีผักกวางตุ้ง ผักกาดขาว แครอท ดอกแค ผักกันจอง บักอึ ผักกะหล่ำค่ะพี่น้อง อุ๊ย ผักมาหลายค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ โอ้ย เว้าไปก็น้ำลายไหลค่ะพี่น้อง หิวข้าว มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันค่ะ มามามาค่ะ กินข้าวค่ะพี่น้อง เริ่มแรกยายหมีว่าสิอ่าต้มส้มปลาข่อ คิดไปคิดมา เอ้อ อยากกินนึ่งกับผักแหมค่ะพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนเมนูเป็นมาเป็นนึ่งปลาแทนค่ะพี่น้องค่ะ จากต้มก็มาเป็นนึ่งค่ะพี่น้อง เนื้อขาวจุนพูนค่ะพี่น้อง ปลาสดค่ะพี่น้องค่ะ ไปตลาดก็ให้เพิ่นคั่วให้พร้อมเลยค่ะพี่น้อง ดอกแคค่ะพี่น้อง แจ่วยายหมีก็ตำตั้งแต่มื้อก่อนพู้นล่ะค่ะ กินบ่ทันหมดค่ะพี่น้อง กินหมดแล้วก็ยังค่อยสิตำขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง ผักคันจองค่ะพี่น้องค่ะ โตใหญ่คักค่ะพี่น้อง โตนี่อยู่ที่ประมาณโล โลสองขีดค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อหวานยุ่ยๆค่ะพี่น้อง บักอือค่ะพี่น้อง หมักได้นัวคักค่ะพี่น้องค่ะ สมุนไพรด้านหน้าเนี่ย ยายหมีเอามาตำรวมๆกันค่ะพี่น้อง แล้วจั่งค่อยเอามาคลุกกับตัวปลาค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อให้ดับกลิ่นคาวแล้วก็หอมเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปรุง ยายหมีก็ปรุงด้วยผงนัว รสดีนิดนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็เกลือค่ะพี่น้อง เอียบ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 ใส่กันไว้ เราก็มาตำสมุนไพรแล้วมาคลุกคลุกรวมกันค่ะพี่น้อง เอาลงนึ่งค่ะ หอมค่ะพี่น้องค่ะ สมุนไพรก็มีประโยชน์ให้ซอยกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ผักกาดขาวค่ะ พี่น้องทางบ้านได้หยังกินกันน้อค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง เนื้อขาวจูนพูนค่ะพี่น้อง ปลาค่อนึ่งสมุนไพรค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ มามากินข้าวนำกัน เปรียบนัวคักค่ะพี่น้อง เข้าเนื้อดีดี แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวบ้านๆเนาะค่ะ นึ่งปลาตำแจ่ว ข่าอ่อนค่ะพี่น้อง อืม สมุนไพรหอมหอมค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง แมงวันหลายหลายค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กับข้าวบ้านๆค่ะ นึ่งปลาตำแจ่วเนาะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหมี เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายหมีได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ คลิปนี้ยายหมีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ